สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์ทวนกระแสข่าวนะครับซึ่งเขียนโดยคุณสุทิน วรรณบวร แล้วก็ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้า ฉบับวันอาทิตย์ที่ 20 เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2566 นะครับ คุณสุทินให้ชื่อว่าประชาธิปัตย์ ต้องเป็นฝ่ายค้านเพื่อทัดทานการแก้ไขหรือร่างรัฐธรรมนูญใหม่ เนื้อหาใจความในเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ คุณสุทินบอกว่าถึงวันนี้เนี่ยมีแนวโน้ม ว่ารัฐบาลผสมชุดใหม่ซึ่งพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำน่าจะผ่านขั้นตอนการลงคะแนนเลือกนายกรัฐมนตรีไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปเนี่ยคือการจัดสรรตำแหน่งคณะรัฐมนตรี และก็การจัดตั้งรัฐบาลผสมข้ามขั้วซึ่งดูแล้วมั่วเหมือนกับตัวสมเสร็จ คือรัฐบาลผสม ระหว่างฝ่ายที่อ้างว่าตัวเองเป็นฝ่ายประชาธิปไตยทุนสามานแต่ปล้นชาติอาฆาตพยาบาทสถาบัน กับฝ่ายที่ถูกตราหน้าว่าเป็นอำนาจนิยมเผด็จการทหารซึ่งผสมผสานกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่ชื่นชมศรัทธา สถาบันพระมหากษัตริย์ ก็เลยรู้สึกดีใจที่ มีแนวโน้มว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะถูกผลักไสให้ไปเป็นฝ่ายค้านในรัฐบาลสมเสร็จนี้ ถ้าถามว่าทำไมต้องดีใจสาเหตุนี่คืออย่างนี้ครับ พรรคประชาธิปัตย์ ถ้าเป็นฝ่ายค้านเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆน่าจะทำหน้าที่ในการทัดทานขัดขวางคัดค้านการแก้ไขหรือการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่พรรคเพื่อไทยเนี่ย เขาถือว่าเป็นวาระเร่งด่วนของประเทศ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยประกาศทุกครั้งที่มีการแถลงข่าวกับพรรคที่จะร่วมเป็นรัฐบาลสมเสร็จนะครับว่า นโยบายเร่งด่วนซึ่งเป็นวาระของประเทศต้องทำทันทีคือการแก้วิกฤตรัฐธรรมนูญ โดยการจัดตั้งสสร.ขึ้นมาแล้วก็เขียนรัฐธรรมนูญใหม่และประกาศใช้แทนรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันที่เขียนโดยเผด็จการทหาร ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองโลกด้วยความเป็นจริงแล้วก็ปราศจากอคติเนี่ยนะครับ รัฐธรรมนูญปี 2560 หรือว่าฉบับปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญที่มีเนื้อหาเป็นประชาธิปไตยก้าวหน้าซึ่งสามารถป้องกันนักการเมืองโคตรโกงได้ในระดับหนึ่ง จะมีข้อบกพร่องก็เฉพาะตรงบทเฉพาะกาลที่ ให้สวแต่งตั้งโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีร่วมกับสสที่มาจากการเลือกตั้งได้เท่านั้นแหละครับ แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าบทเฉพาะกาลดังกล่าวเนี่ยกำลังจะสิ้นวาระบังคับใช้ในเวลาอีก8เดือนข้างหน้านี้ แล้วสวแต่งตั้งก็จะหมดวาระ1เดือนหลังจากนั้น และต่อไปรัฐธรรมนูญ 2560 ก็จะเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ขึ้น ดังนั้นเนี่ยจึงไม่มีความจำเป็นอะไรเลยนะครับที่จะต้องไปเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ขึ้นมา ซึ่งต้องใช้เงิน 5,000 ล้าน 6,000 ล้านบาท แล้วก็ใช้เวลานานอีก 2-3 ปี ถึงจะมีผลบังคับใช้ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับยังมีเงื่อนไขด้วยว่าต้องผ่านการทำประชามติ ซึ่งไม่มีใครรับประกันได้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ประชาชนส่วนใหญ่ จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไง ดังนั้นเนี่ยนะครับ คำประกาศของหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ต้องเรียกว่าเป็นการติดกระดุมผิดเม็ด ยกระดับการทำรัฐธรรมนูญใหม่มาเป็นวาระเร่งด่วนของประเทศ เพื่อเอาใจแฟนคลับของพรรคก้าวไกล และก็แฟนคลับของพรรคเพื่อไทย ที่ต้องการจะให้ประเทศไทยเปลี่ยนจากราชอาณาจักรไปเป็นสาธารณรัฐ และการจะเปลี่ยนระบบการปกครองแบบขุดรากถอนโคนได้เนี่ยต้องทำลายความมั่นคงภายในซะก่อน ในเมื่อศูนย์กลางความมั่นคงภายในของชาติไทยอยู่ที่สถาบันพระมหากษัตริย์ดังนั้น สิ่งแรกที่ฝ่ายที่ต้องการให้ประเทศไทยเป็นสาธารณรัฐก็คือต้องทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์อ่อนแอลง ความพยายามที่จะทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์อ่อนแอลง หรือถึงขั้น ล้มล้างสถาบันเนี่ยมีมาตั้งนานแล้วนะครับ ตั้งแต่วันปล้นพระราชอำนาจแล้วก็พระราชทรัพย์เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน ปี พ.ศ. 2475 แต่ว่าผู้ก่อการล้มล้างสถาบันเนี่ยทำไม่ได้ครับเพราะว่าพระสงฆ์นิกรไทยไม่ยอม หลังจากคณะราษฎรล้มตายจากไปในทศวรรษ 2500 ยังมีกากเดนทรราชประปรายที่คอยโจมตีใส่ร้ายทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ว่ากากเดนทรราชเหล่านั้นเนี่ยไม่มีแนวร่วมมากพอที่จะเคลื่อนไหวอย่างเปิดเผยได้นะครับ จึงเพียงแค่แอบอยู่ตามซอกตึกมหาวิทยาลัยออกใบปลิวบิดเบือนโจมตีสถาบันบ้างแล้วก็ล้มหายตายจากไปบ้างหลังจากผู้ก่อการส่วนใหญ่หนีไปตายในต่างประเทศแต่ว่าซากเดนอุดมการณ์ความคิดล้มล้างสถาบันก็เกิดขึ้นมาใหม่ ในทศวรรษ 2520 คราวนี้มาในรูปของอุดมการณ์คอมมิวนิสต์บ้างสังคมนิยมบ้างแต่ไม่นานก็ล้มหายตายจากไปอีก เมื่อสังคมไทยเราย่างเข้าสู่ยุคดิจิทัล ความคิดแผนการล้มล้างสถาบันเกิดขึ้นมาใหม่ในรูปของเสรีประชาธิปไตย ภายใต้การนำของนักธุรกิจการเมืองทุนสามานปล้นชาติพยาบาทสถาบันช่วงทศวรรษ 2542 ถึง 2553 ช่วงนั้นเนี่ยนะครับเริ่มมีการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์โดยขบวนการเขียนหนังสือเรื่อง The King Never Smile แล้วก็ใช้เงินจ้างล็อบบี้ยิสต์แล้วก็บริษัทประชาสัมพันธ์ในต่างประเทศเนี่ยให้ทำลายชื่อเสียงของประเทศไทยตลอดจนสถาบันพระมหากษัตริย์ และผู้ประท้วงทางการเมืองในประเทศไทยก็นำเอาข้อความบิดเบือนในหนังสือและก็บทความของสื่อรับจ้างและก็บริษัทประชาสัมพันธ์ที่ว่านี้แหละครับ เอามาพูดแบบขี่ม้าเลียบค่ายโจมตีใส่ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์บนเวทีปราศัย และสุดท้ายผู้ที่โจมตีใส่ร้ายทำลายสถาบันเนี่ยก็ถูกดำเนินคดีหนีไปตายในต่างประเทศก็มี บ้างที่ยังไม่ตายก็ลี้ภัยอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสอเมริกาบ้างสวีเดนบ้างเยอรมันบ้างนิวซีแลนด์บ้างออสเตรเลียบ้างแล้วก็ที่อื่นๆพวกที่หนีไปต่างประเทศไม่ทันก็จะถูกดำเนินคดีศาลตัดสินจำคุกในความผิดละเมิดกฎหมายอาญามาตรา 112 แต่ว่าหลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายึดอำนาจเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2527 ปรากฏว่าขบวนการโจมตีใส่ร้ายมุ่งทำลายสถาบันเนี่ยก็ทุเลาแล้วก็เบาบางลงไป แต่หลังจากประกาศใช้รัฐธรรมนูญใหม่ในปี 2560 นะครับกระบวนการต่อต้านสถาบันโดยคนรุ่นใหม่เริ่มโผล่หน้าออกมาโจมตีใส่ร้ายทำลายสถาบันในที่สาธารณะอย่างเปิดเผย โดยที่ไม่ได้เกรงกลัวกฎหมายไม่ได้เกรงใจสังคมไทยที่ยังคงเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ คนรุ่นใหม่โจมตีสถาบันในที่สาธารณะด้วยวาจาที่กักขระหยาบคายเป็นเหตุให้สังคมไทยทนไม่ได้ต้องกดดันให้รัฐบาลและผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ยดำเนินคดีกับผู้ที่มุ่งทำร้ายทำลายสถาบัน แต่ขบวนการโจมตีสถาบันถูกดำเนินคดีทีไรเนี่ยนะครับ สังเกตดูจะมีพรรคอนาคตใหม่ลุกขึ้นมาปกป้องในสภาและก็ช่วยประกันตัวผู้ต้องหาในชั้นศาลจนพรรคอนาคตใหม่เนี่ยถูกยุบไปเปลี่ยนชื่อมาเป็นพรรคก้าวไกลก็สืบต่อภารกิจการสนับสนุนปกป้องให้ท้ายคนรุ่นใหม่ที่มุ่งทำลายสถาบันอย่างออกหน้าออกตา พรรคก้าวไกลเนี่ยกล่าวหาว่ากฎหมายปกป้องสถาบันมีบทลงโทษที่รุนแรงเกินไป จึงรณรงค์ทั้งในสภาและนอกสภาเพื่อให้แก้หรือว่ายกเลิกกฎหมายอาญามาตรา 112 แล้วพรรคก้าวไกลก็มักจะอภิปรายในสภาพาดพิงไปถึงสถาบันในแง่ลบและมีนโยบายเสนอพระราชบัญญัติปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นนโยบายหลักของพรรคก้าวไกลด้วยนะครับ ดังนั้นเมื่อพรรคเพื่อไทยประกาศว่าการร่างรัฐธรรมนูญใหม่จะเป็นวาระเร่งด่วนของประเทศ จึงเป็นเหตุให้คนไทยส่วนใหญ่เชื่อได้ว่านโยบายปฏิรูปสถาบันของพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลเนี่ยเหมือนกันแตกต่างกันตรงที่พรรคเพื่อไทยไม่ได้ทำอะไรที่โฉงฉางอย่างพรรคก้าวไกลเท่านั้นแหละครับ นี่คือเหตุผลสำคัญที่คอลัมน์ทวนกระแสข่าวเนี่ยดีใจครับ ดีใจที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยผลักไสให้พรรคประชาธิปัตย์ไปเป็นฝ่ายค้านเพราะว่าในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ทำให้รู้ว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยขัดขวางพรรคเพื่อไทยทำให้ความพยายามแก้รัฐธรรมนูญทำไม่ได้ถึง2ครั้ง2ครามาแล้วนะครับในช่วงเวลา12ปีมานี้ และพรรคประชาธิปัตย์คือต้นเหตุฟ้องร้องหลังจากอภิปรายจนพรรคไทยรักไทยเนี่ยถูกยุบพรรคไปแล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่มาแล้ว2ครั้ง ถึงแม้ว่าพรรคประชาธิปัตย์มีสสเพียง25คนแต่ก็มากพอที่จะเสนอกฎหมายหรือยื่นญัตติอภิปรายให้คนไทยเนี่ยเข้าใจถึงข้อเสียข้อร้ายของการแก้ไขหรือเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ ในชวนหลีกภัยซึ่งเคยเป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้ว แล้วก็เคยเป็นประธานรัฐสภามาแล้วตำแหน่งละ2สมัย ในชวนได้กล่าวในสภานะครับบอกว่าอย่างนี้ครับนักการเมืองที่คดโกงซื้อเสียงมาก็จะบอกว่ารัฐธรรมนูญ 2560 เนี่ยไม่ดี นักการเมืองที่สุจริตก็จะพูดว่ารัฐธรรมนูญ 2560 เป็นรัฐธรรมนูญปราบโกงรัฐธรรมนูญทุกฉบับไม่ได้เลวร้าย แต่นักการเมืองทุจริตคดโกงทำให้บ้านเมืองวุ่นวายสุดท้ายถูกปฏิวัติ นั่นแหละครับคือคำพูดของคุณชวนซึ่ง มีความหมายตรงกับบางตอนในคำปรารภรัฐธรรมนูญ 2560 นะครับที่บอกว่าบางครั้ง เป็นวิกฤตทางรัฐธรรมนูญที่หาทางออกไม่ได้ เหตุส่วนหนึ่งเกิดจากการที่มีผู้ไม่นำพาหรือไม่นับถือยำเกรงกฎเกณฑ์การปกครองบ้านเมืองทุจริตฉ้อฉลหรือบิดเบือนอำนาจหรือขาดความตระหนักสำนึกรับผิดชอบต่อประเทศชาติและประชาชนจนทำให้การบังคับใช้กฎหมายไม่เป็นผล วาระเร่งด่วนของประเทศ ของพรรคเพื่อไทยที่เขียนรัฐธรรมนูญใหม่จึงขัดกับคำปรารภในรัฐธรรมนูญ 2560 ที่บอกว่าเหตุส่วนหนึ่งเกิดจากที่มีผู้ไม่นำพาหรือนับถือยำเกรงกฎหมายการปกครองบ้านเมืองทุจริตฉ้อฉลบิดเบือนอำนาจตรงนี้แหละครับ พรรคเพื่อไทยเนี่ยยอมรับไหมครับ ว่าคำปรารภนี้มีจริงในสมัยเพื่อไทยเป็นรัฐบาลบริหารประเทศ และพรรคก้าวไกลก็เหมือนกันยอมรับไหมครับว่าคนในพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่ได้นำพาไม่ได้ยำเกรงกฎหมายเลยเพราะแม้แต่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วนะครับว่ากลุ่มที่โจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ มีการรณรงค์ปฏิรูปสถาบันให้แก้ไขมาตรา 112 ขัดกับรัฐธรรมนูญเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยนะครับ ขนาดนี้แล้วเนี่ย พรรคก้าวไกลก็ยังเดินหน้าสนับสนุนปกป้องช่วยเหลือจำเลยในคดีมาตรา 112 ต่อไปจึงถือได้ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่นำพาและก็ไม่ยำเกรงกฎหมายเลยนะครับดังนั้นการที่พรรคเพื่อไทยให้ความสำคัญกับการร่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยถึงกับประกาศว่าเป็นวาระเร่งด่วนของประเทศคือการติดกระดุมผิดตั้งแต่เม็ดแรกนั่นแหละครับที่ไปทำตามแผนการของพรรคก้าวไกล แล้วอาจจะทำให้รัฐบาลผสมซึ่งนำโดยพรรคเพื่อไทยเนี่ยประสบกับปัญหาที่จะนำมาซึ่งความแตกแยกความวุ่นวายและสุดท้ายรัฐบาลจะอายุสั้นและอาจจะเป็นเงื่อนไขนำไปสู่วงจรอุบาทถูกยึดอำนาจเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยขึ้นมาก็ได้นะครับ